นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิทาตถาคโตโลเกอุปาจติตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ อารังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โสอิมังโลกังตถาคตนั้นทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ สาเทวกังสมารกังสพรามกังสาสามานพรามณิง กับทั้งเทวดามารพรหมหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ปาชังสเทวมนุสัง เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์สยังอภิญญาด้วยปัญญายิ่งเองแล้วสัจจิกัตตวาปเวเทติ สอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตามโสธัมมังเทเสติ ตถาคตนั้นแสดงธรรมอาทิกัลยาณังงดงามในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง งดงามในท่ามกลางปาริโยสานกัลยาณังงดงามในที่สุดสัทธังสาพยัญชนะเกวลาปริปุณณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสติ ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะดังนี้ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิติโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเองอักการิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสปุครา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโยเป็นทรงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโยเป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดของไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นสงควรรับทักษิณาทานอัญชริการณิโย เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเกตังโรกัสสาติ เป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้